สวัสดีครับผมวันนี้พบกับทัดชายผู้คลั่งบอลอีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาสรุปตลาดนักเตะ รอบ สามสี่อาทิตย์กันนะครับผมวันนี้ วันนี้เรามีข่าวน่าสนใจมานิดๆหน่อยๆแต่วันนี้เอาสักห้าข่าวก่อนนะครับผมเอ่อ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผม ข่าวที่หนึ่งนะครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมข่าวที่หนึ่งนะครับอ่า โปลิศเทโร กลับมาซ้อมเต็มเต็มรูปแบบกันแล้วนะครับผมเอ่อ หลังจากพักเบรก หยุดลีกไปนานนะครับผมเอ่อ วันนี้ก็กลับมาซ้อมที่สนามซ้อมครับก็มีการว่า เอ่อ เอ่อโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคก็ก็ ให้ลูกทีมซ้อมเต็มรูปแบบนะครับเพื่อเตรียมทีม ลุยศึก ไทยลีกหนึ่งนะครับผมที่จะเปิดในต้นเดือนกรกฎาคมในโทษนะครับปลายปลายเดือนกรกฎานี้นะครับผม ในในสองพันยี่สิบเอ็ดถึงสอง ปลายเดือนกรกฎานี้นะครับที่เมื่อสักครู่ เอ่ยไปนะครับผม อ่านะครับผม แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับผม เป็นเป็นข่าวที่สองนะครับผมเป็นอ่า เครื่องสมุด เครื่องสมุดอ่าสมุทรปราการซิตี้ ปิดดีลคว้าตัว อ่า ไดสุเกะ ชากะ ตัวลุก ตัวลุกแดนประดิบนะครับผมอ่ามาเอ่อเคยติดทีมชาติญี่ปุ่น มาแล้วนะครับผมในข่าวที่สามครับผมข่าวที่สามอ่า หัว หัวหอก ใหม่ของนะ หัวหอกป้ายแดงของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับผมอ่า อามี่คาริคารินะครับผมชาวกาน่า กำลังเดินทาง มายังประเทศไทยนะครับผม
เพื่อร่วมทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับผม
สู้ศึก ซีซั่นใหม่นี้นะครับผมในช่วงกรกฎานี้นะครับผม ช่วงปลายเดือนกรกฎานี้ ความไม่คาริคาริเนี่ยมา เป็นดาวยิง ทีมชาติกาหน้าชุด ยู ยี่สิบ ปีนะครับผม เป็นกองหน้าที่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรนะครับผม เอ่อเป็น ป้ายกองหน้า ของ ป้ายแดงของทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับผม อ่าที่ผมแปลมานะครับผมที่เขา อ่าภาษาอังกฤษแล้วผมแปลมาก็คือคือ อันนี้นะครับผม ผมกำลังไปที่ประเทศไทยเพื่อ อ่าร่วมทีม ใหม่ร่วมทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับผม อ่า สำหรับคาเม่คาริคารีเนี่ยอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับผมเอ่อ แล้วก็
อาเม่คาริคารีเนี่ยเคยเล่นในลีกยุโรปมาแล้วนะครับผมทั้งสวีเดนตุรกี
รวม รวมถึง
อาเซอร์ไบจันนะครับผม เป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองมากเลยนะครับของของสวัสดิ์แคท
เอ็นเค
นะครับผมขอรอติดตามรับชมว่า ผู้เล่นคนนี้จะโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหนนะครับผม
กองหน้ารายใหม่ของนครราชสีมานะครับผมมา มาร่วมทีมในซีซั่นใหม่นี้นะครับผมที่จะถึงนี้นะครับผม ข่าวที่สี่นะครับผม เบนจามินเจมส์เดวิสนะครับผม ปฏิเสธนะครับว่า เจ้าตัวเนี่ยไม่ จะไม่มีข่าวลือนะครับเจ้าตัว จะไม่ได้รับการต่อสัญญาเจ้าตัวมาออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับผม ว่าที่ข่าวเนี่ยเขาจะยกเลิกสัญญาแล้วก็อาจจะมาเล่นเมืองไทยนะครับแต่เจ้าตัวออกมาปฏิเสธว่ามันไม่ใช่นะครับผมที่ที่และกลับไม่เป็นความจริงนะครับผม เป็นผู้เล่นที่เล่นเล่นดีมากเลยครับผมเป็นผู้เล่นที่ฟูลแลม เอ่อสำหรับเซ็นสัญญามาร่วมทีมทัพ ทัพฟูลแลมเนี่ยต่อสัญญาตอนนั้นอีกสองปีนะครับผม มาริโอโยล็อกกี้นะครับข่าวที่ห้านะครับผม มาริโอโยล็อกกี้นะครับต่อสัญญากับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไปอีกสามปีนะครับ
เดี๋ยวมารอดูกันนะครับผมว่ามาริโอยูล็อกกี้จะ ทำทีมประสบความสำเร็จแล้วคว้าแชมป์ ไทยลีกหรือทุกถ้วยได้ไหมต้องรอติดตามรับชมกันนะครับผม
ยังไงก็ขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมที่ ก่อนทิ้งท้ายนี้นะครับผม เดี๋ยวนะครับผมเอ่อ เมื่อคืนนี้โปแลนด์แพ้ แพ้ไป สามสอง นะครับผมในบอลยูโรนะครับผม ก่อนไปก็ขอ ยังไงผมก็ขอ จบคลิปเพียงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่วยพลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ